ครับในขณะนี้นะครับก็ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่ป่าในซอยสัตหีบสุขุมวิท 41 ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ตอนนี้เพลิงนั้นกำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับ ดังที่ปรากฏทุกท่านได้เห็นในภาพตอนนี้ ซึ่งตอนนี้เพลิงนั้นได้ไหม้เป็นวง เลยทีเดียว ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เกิดจากสาเหตุใดนั้น เดี๋ยวเราไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นี้กันนะครับ ตอนนี้จะพาทุกท่านไปติดตามสถานการณ์และเหตุการณ์ในตอนนี้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์รวมถึงเจ้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองสัตหีบก็กำลังระดมกำลังกันลงพื้นที่ในการที่จะระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกลามไปอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งเพลิงที่กำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงในเวลานี้รวมถึงกระแสลมที่มีการ พัดอย่างรุนแรงนั้น อาจจะส่งผลเป็นอันตรายต่อบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงจำนวนหลายสิบหลังคาเรือนเลยนะครับ ซึ่งภาพมุมบนที่ท่านได้เห็นตอนนี้เป็นภาพบ้านเรือนประชาชนทั้งบ้านจัดสรรและบ้านเรือนประชาชนทั่วไปจำนวนมากนะครับที่รายล้อมอยู่บริเวณพื้นที่ที่ได้เกิดเพลิงไหม้บริเวณป่าหญ้าที่กำลังลุกลามตอนนี้แหละนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพความเสียหายที่กำลังลุกลามไปอย่างรวดเร็ว เราก็ภาวนากันนะครับอย่าให้เพลิงนั้นลุกลามไปติดบ้านเรือนประชาชน เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่กันนะครับ ครับในตอนนี้นะครับเพลิงนั้นก็กำลังโหมลุกไหม้ไปอย่างต่อเนื่องนะครับ จุดนี้นะครับอยู่บริเวณใจกลางชุมชน ของชุมชนเขาเพชรนะครับซึ่งมีบ้านเรือนประชาชนรายล้อมรอบอยู่ อย่างที่ปรากฏทุกท่านได้เห็นในมุมบนนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นไม่สามารถเข้าไปถึงนำรถดับเพลิงเข้าไปถึงในจุดเกิดเหตุได้จึงได้นำสายยางนะครับ ลากจูงเดินเท้าเข้าไป เพื่อระดมฉีดน้ำยังต้นเพลิงซึ่ง ในเบื้องต้นคาดว่ามีผู้นั้นเผา นะครับจุดไฟเผาตอไม้นะครับจึงทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ดังที่ปรากฏทุกท่านได้เห็นนะครับ ตอนนี้เพลิงนั้นก็สามารถคลี่คลายไปสถานการณ์ในทางที่ดีเจ้าหน้าที่นั้น ได้ควบคุมเพลิง ไว้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์และเทศบาลเมืองสัตหีบที่ระดมกำลังกันเข้ามาในจุดเกิดเหตุครั้งนี้นะครับและก็สามารถช่วยเหลือประชาชนไว้ได้เพราะไม่เช่นนั้นนะครับเพลิงที่กำลังลุกลามนั้นอาจลุกลามไปติดบ้านเรือนประชาชน รวมถึงพื้นที่โดยรอบซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของบ้านเรือนประชาชนก็เป็นได้แหละนะครับ เดี๋ยวเราเองไปพบไปและไปพูดคุยกับผู้ที่จุดไฟเผาในครั้งนี้กันนะครับว่าสาเหตุแท้จริงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เอ เขาไม่ให้จุดแล้วมันก็
ครับป้า
สิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้
รู้แต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยจุดแต่ใบไม้หน่อยเดียวหน่อยเดียวไม่รู้ว่ามันลามไปมัน
ค่ะ ค่ะ ปลิวใบไม้อ๋อค่ะ
อืม
ไฟอ่ะตอนนั้นมันก็เลย
วันนี้ลมมันไปอย่างนี้
ตอนนี้มันแห้งมันแห้งนะต้นไม้มันแห้งอันนี้คือชาวบ้านเขาก็นู่นนี่นั่นนิดนึงแต่ไม่
ครับ
ใช่เกรงใจ
เป็นไรนะแต่ก็
ครับ
ขอโทษกันแล้ว
คิดระวัง
ไม่
กัน
นิดนึงนะคะ
เป็นไรครับ พี่เปียวเตือนเขาหน่อยนะว่าจุดมันมีความผิดนะถ้าคราวหลัง
ใช่ใช่จุดแล้วมันมีความผิด
นะครับ
ทางด้าน
ครับ
อ้อมันก็บอก
กฎหมายไง
ครับ
ออกอย่างเดียวอะแต่ตอนนี้
ใช่เตือนแล้ว
ก็เคยเตือนเหมือนกัน
ก็เคยจุดอย่างนี้
ครับ
เตือนแล้วเตือนแล้วแต่
ดีมันไม่ไปติดบ้านเรือนคนเนี่ยครับป้าเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
เดียวก็เลยเอ็นี่
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีอะไรไม่เป็นไรครับ
20,000นะป้านะต้องเราช่วยต้องช่วยกันรักษาต้องช่วยดูแลนะชาวบ้านเนี่ยโห
เราไม่เคยจะเผามันก็เผามาตั้งกี่สิบปีแล้วมันก็ไม่เคย
ว่าลุงพี่สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นสักทีมันก็เป็นอยู่หน่อยเดียว
เพราะว่ามันแห้งไงคะตอนนี้อากาศมันหนาวลมมันจะพัด
คืออากาศมันแห้งด้วยตอนนี้ใช่
ขึ้นไปต้องไปดูฝั่งนู้นเลยนะคะเขม่าเต็มเลยยันนู่นเลยนะข้างในตรงปลา
มันสูงมากเลยอ่ะ
ก็
เพลิงมันมาจากบริเวณไหนอะครับ
ต้นเพลิงมาจากบริเวณนี้ครับพอดีมีคุณป้าเขาจุดที่จะเผาไม้
ครับ
นี่นะครับ
คือมีคุณป้าจุดเผาไม้ตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มันก็ลุกลามเลยเหรอครับ
ใช่ลุกลามไปบริเวณกว้างเลย
เบื้องต้นจากการตรวจสอบมีบ้านเรือนรับความเสียหายไหมครับ
ไม่มีครับรับความเสียหายคือไม่มีแต่ได้รับความเสียหายเรื่องกลิ่นเรื่องควันครับ
ครับก็คือแค่มีพื้นที่เสียหายเท่านั้นไม่มีบ้านเรือนประชาชนเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีคนเจ็บเนาะ
ไม่มีครับ
ครับชี้หน่อย อันนี้คือต้นเพลิงมาจากตรงนี้นะครับ
ใช่
ครับ
ต้นเพลิงลามมาจากนี่แล้วก็ลามไปนู่นแล้วก็บริเวณรอบ
ครับ
กว้างเลย
ผู้ใหญ่ครับอยากให้ฝากถึงชาวบ้านนะครับในตอนนี้ให้รับทราบถึงข้อกฎหมายด้วยรวมถึง ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะอยากฝากเตือนประชาชนยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ยังไงก็ขอฝากเตือนประชาชนนะครับคือตอนนี้ทางเทศบาลทั้งสองเขตเลยเขามีมาตรการคือห้ามเผาห้ามจุด
มีความผิดไหมครับ
อย่างนี้มีความผิดครับ
ครับ
จะมีความผิดปรับ 20,000 บาทนะครับถ้าทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังไงก็ขอฝากประชาชนในเขต อำเภอสัตหีบนะครับยังไงก็ อย่าเผาอย่าจุด
ครับ
มีอะไรก็เก็บไปทิ้งดีกว่าครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับคุณครับ
ต้องให้เขาต้องให้เขามาคุกเตือนอ๋ออยู่ป.